สวัสดีค่ะแฟน YouTube ทุกท่านนะคะวันนี้ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้มีส้มจี๊ดมีรถหล่อมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วค่ะรุ่นนี้เลยรุ่นขายดี 900,000 กับ 2,000 บาทนะคะเป็นเกียร์ออโต้รุ่น XLT ค่ะแต่งหล่อมากๆเลยคันนี้ใส่ชุดเหล็กรอบคันใส่แม็กขนาด 18 นิ้วนะคะหล่อขนาดไหนต้องตามมาชมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะใส่สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะเป็นรูปม้ามัสแตงทำเป็นสีแดงหล่อๆเลยค่ะตัวรถนะคะเป็นสีเทาดำค่ะกระจังด้านหน้าใส่เป็นทรง แรปเตอร์นะคะทำเป็นคำว่า Ford เป็นสีแดงค่ะเพิ่มไฟ 3 จุดแบบนี้ด้วยค่ะใส่ชุดเหล็ก Hamer นะคะรอบคันเลยคันนี้นะคะใส่ชุดเหล็กด้านหน้านะคะแล้วก็เพิ่มห่วงลากจูนด้วยนะคะแผ่นปิดใต้ท้องนะคะเป็นสีดำไฟตัดหมอกมาในชุดเซ็ตครบเลยนะคะติดข้อไฟหน้าให้เรียบร้อยค่ะด้านข้างนะคะก็ใส่คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะแล้วก็นี่ค่ะหล่อๆไปเลยค่ะกับตัวล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะขนาด 18 นิ้วค่ะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเงินนะคะซีรีส์เบอร์ยางนะคะอยู่ที่ 26560 นะคะ R18 ค่ะใช้ยางเป็นยาง Monster AT3 นะคะดอกยาง AT3 ก็จะประมาณนี้นะคะ จะแตกต่างกันที่ลวดลายนะคะ AT1 2 3 ใส่ครอบแก้มข้างให้เรียบร้อยค่ะเครื่องยนต์ 2,200 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ6 สปีดค่ะ นี่ติดครอบแก้มข้างให้เรียบร้อยค่ะกระจกข้างมือจับนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะสิ่งที่เราติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าก็จะมีตัวราวหลังคากันสาดเบ้ารองมือจับนะคะแล้วก็บันไดข้างนะคะติดเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer แบบนี้นะคะให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะหล่อแพ้กับด้านหน้าเลยทีเดียวค่ะใส่บาร์เหล็กนะคะของ Hamer เข้าไปนะคะลูกค้าเลือกนะคะเป็นงานเหล็ก Hamer ทั้งคันเลยค่ะเสริมนะคะด้านหลังก็จะมีตัวไฟให้ด้วยนะคะเวลาลูกค้าเบรกนะคะสติกเกอร์ติดให้หล่อๆเลยค่ะเป็นลายคำว่า Ranger นะคะแล้วก็มีแบบขีด3ขีดนะคะเหมือนเล็บไดโนเสาร์ค่ะ ด้านท้ายค่ะติดกันชนเหล็กนะคะของงาน Hamer เช่นกันค่ะอันนี้เป็นซีรีส์นะคะ202นะคะพร้อมห่วงลากจูงสีแดงค่ะเซ็นเซอร์ถอยหลังใส่กลับเข้าไปให้คุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะข้อฝาท้ายเว้าโลโก้ทำคำว่า Ford เป็นสีแดงนะคะแล้วก็ติดกล้องนะคะ ถอยหลังนะคะต่อขึ้นจอให้กับคุณลูกค้าด้วยเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นเป็นภาพให้เลยเรียบร้อยค่ะ ท้ายก็ใส่ตัวครอบนะคะฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะรถกระบะ Ford นะคะมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะระบบ Airbag Safety ปลอดภัยมาให้ครบครันเลยนะคะห้องโดยสารด้านหลังนะคะกว้างมากๆค่ะนั่งสบายนะคะ เบาะหนานุ่มนะคะ สามารถยืดเท้าเหยียดเท้าได้นะคะ ติดตั้งเบาะเด็กได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเด็กนั่งโดยสารด้านหลังสามารถใช้ฟังก์ชันล็อกเด็กได้นะคะ ด้านหน้านะคะของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้นะคะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าระบบ e-Pass ค่ะ มาพร้อม multifunction ค่ะล็อกความเร็วจำกัดความเร็วมาให้ครบเลยนะคะ ระบบไฟนะคะ อยู่ด้านขวามือลูกค้าสามารถใช้หมุนแบบนี้เลยนะคะ ตั้งไฟหน้าออโต้ก็หมุนมาขวาสุดแบบนี้ ไฟหน้านะคะ สมมุติถ้าฟ้ามันมืดเนี่ย ไฟหน้าก็จะติดให้เราอัตโนมัติเลย หรือในกรณีที่ลูกค้าลงอุโมงค์นะคะ ตัวนี้ก็จะติดให้เราอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวปรับองศากระจกพับกระจกนะคะ multifunction มาให้ครบเลย ล็อกความเร็วจำกัดความเร็วนะคะ รับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัย หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มาให้ครบเลยระบบแอร์มาให้ครบค่ะ คันเกียร์ของเกียร์ออโต้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ที่วางแก้วน้ำเท้าแขนกลางมาให้ครบค่ะ ภายในหรูหราค่ะ กุญแจให้เป็นรีโมท2ดอกนะคะ แผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ รถมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือสีเทาดำนะคะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ สีน้ำเงินค่ะ สีขาว สีดำนะคะ ครบเลยนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ทั้งหมด 6 สี ชอบสีไหนก็สามารถสั่งให้ส้มจี๊ดแต่งแบบนี้ได้นะคะ สนใจรถ Ford นะคะ แต่งหล่อๆ โทรหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ อย่าลืมนะคะ แฟน YouTube ทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องส้มจี๊ดไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเอารถหล่อๆมาให้ชมกันอีกค่ะ ด้านล่างส้มจะทิ้งลิงก์ Line แอดไว้นะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วก็เด้งเข้ามาหาส้มได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ